สวัสดีค่ะ หาเงินง่ายๆได้แค่ปลายนิ้วมาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะถึงคิวแอปพลิเคชันทำแบบสำรวจที่มีชื่อว่า AttaPoll ค่ะ ถอนเข้าบัญชี PayPal นะคะ ถอนปุ๊บจ่ายปั๊บเลยทีเดียวค่ะ อ่ะ ใครที่เข้ามาแล้วตรงนี้ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ มี สอง ช่องทางค่ะ นั่นก็คือ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel SpS Channel ค่ะ ในส่วนของวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ปูจะมีสตรีมเกม แล้วก็วันอังคารพฤหัสเสาร์ปูจะทำวิดีโอแนวนี้ออกมาค่ะอ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราเข้าสู่แอปพลิเคชันกันเลยค่ะ อ่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฟลุกอีกแล้ว เจอแบบสำรวจหนึ่งชุด ว่าแต่ขอตัวไปทำสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมา และมาลุ้นกันนะคะว่าแบบสำรวจตัวนี้จะผ่านไหม อ่า กลับมาแล้วค่ะ ทำแบบสำรวจเมื่อกี้ผ่านนะคะ แล้วก็ได้เงินเพิ่มด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจแอปนี้นะคะ เขาจะแจ้งงานผ่านการแจ้งเตือนของระบบมือถือของเราค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าปิดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็แบบสำรวจในแอปนี้นั้นก็ค่อนข้างที่จะปลิวได้ง่ายเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามทำให้ผ่าน แล้วก็เวลาที่เขาแจ้งเตือนนั้นก็รีบเข้าแอปโดยเร็วที่สุดค่ะ ไม่อย่างนั้นปลิวแน่นอนนะคะสำหรับแบบสอบถาม ในแอปพลิเคชันนะคะ เขาก็มีองค์ประกอบไม่เยอะนะคะ ข้างบนนี้ก็เป็นชื่อของแอปนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นข้อความการแจ้งเตือน มุมบนขวา ไข่ปลาสามจุดตรงนี้ก็เป็นการ refresh แอปพลิเคชันค่ะ ตรงนี้หน้า home หน้าทำแบบสำรวจนะคะ งานเขาจะแจ้งหน้านี้ หน้าที่สอง หน้าถอนเงิน หน้าที่สาม หน้าเชิญเพื่อนนะคะ แล้วก็หน้าที่สี่ หน้าตั้งค่าต่างๆ รวมถึงหน้ากรอกรหัสเชิญเพื่อนด้วยนะคะ ถ้าจะกรอกรหัสเชิญเพื่อนไปที่เมนูตั้งค่าค่ะ อ่ะ ทีนี้เราไปที่เมนูตั้งค่านะคะ ไปดูกันว่าตรงใส่รหัสเชิญเพื่อนอยู่ตรงไหน นี่แหละค่ะ คือหน้าตั้งค่าหรือว่า setting นะคะ ตรงใส่รหัสเชิญเพื่อนจะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือ enter referral code นั่นเองค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ อ่า พอคลิกเข้ามาค่ะ เพื่อนๆก็กรอกรหัสตรงนี้ แล้วก็กด continue ค่ะ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะ กับการใส่รหัสเชิญเพื่อน ทีนี้ค่ะ เราจะไปหน้าเชิญเพื่อน ก่อนที่ปูจะไปถอนให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะทำแอปนี้นะ แล้วก็มีบัญชี PayPal อยู่ในมือค่ะ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปนี้ผ่านลิงก์ของปูได้เลยนะคะ แล้วก็ปูก็ขอฝากรหัสเชิญเพื่อนตรงนี้ด้วย นี่แหละค่ะ dxukr dxukr ค่ะ ขอฝากรหัสเชิญอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ อ่ะ ทีนี้เราไปที่เมนูการถอนนะคะ ที่เมนูการถอนนะคะ เขาก็จะแสดงจำนวนเงินให้เรานะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้ตรงรูปนาฬิกานะคะ ก็จะเป็นประวัติ การทำแบบสำรวจของเราค่ะ อ่ะ ถ้าเราอยากจะถอนเงินนะคะ ก็กดคำว่า PayPal ค่ะ ตรงนี้เลย หรือว่าอยากจะโดเนทเขาบริจาคให้เขาก็กดตรงนี้ค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คงไม่โดเนทหรอกก็คงจะถอนเข้า PayPal นั่นแหละค่ะ แล้วก็ตรงข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นประวัติการถอนของเราตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันค่ะ อ่ะ ทีนี้เราไปถอนกันดีกว่านะคะ กดที่ PayPal พอกดที่ PayPal นะคะ เขาก็จะให้เรานั้นใส่อีเมลบัญชี PayPal ค่ะ พอเราใส่แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กดคำว่า Request Payment ค่ะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวปูกรอกอีเมลสักครู่นะคะ หลังจากที่เรากรอกอีเมลนะคะ แล้วก็กดคำว่า Request Payment ค่ะ ก็ขึ้นเมนูนี้ขึ้นมาว่าคุณชัวร์แล้วใช่ไหมนะคะ ที่จะถอน แล้วก็การถอนครั้งนี้ไม่สามารถยกเลิกได้นะคะ เราก็กดโอเคค่ะ ถ้าแน่ใจแล้ว อ่า ตอนนี้เขากำลังประมวลผลหรือว่ากำลังดำเนินการอยู่ค่ะ ก็ขึ้นคำว่า pending นั่นเองค่ะ อ่า เราไปที่หน้า Home นะคะ สำหรับแอปนี้นะคะ เขาจะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไป ไอ้พวกเศษๆหนึ่งร้อย กว่า สองร้อย กว่านะคะ สามารถถอนได้ ก็จะไม่เหมือนกับแอปพลิเคชัน Rakuten นะคะ ที่เขาถอนได้แค่ยอด หนึ่งร้อย บาท แต่เศษนั้นถอนไม่ได้นั่นเองค่ะอ่ะ สัญญาณมาแล้วนะคะว่าเงินเข้าแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คอีเมลกันนะคะ และก็มาที่อีเมลแล้วเรียบร้อยนะคะ เงินเข้าทันใจเลยล่ะค่ะ ไม่เกิน ห้า นาที AttaPoll แอล ที ดี นะคะ ได้ชำระเงินให้คุณจำนวน หนึ่งร้อยสิบห้าบาทสามสิบหก สตางค์ค่ะ นี่ล่ะค่ะก็คือ เงินที่เราเก็บสะสมจากการทำแบบสำรวจจากแอป AttaPoll ค่ะ ถอนวันนี้ได้วันนี้นะคะ ก็คือ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ อ่า AttaPoll วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าถอนให้เพื่อนๆดูแล้ว ถอนปุ๊บจ่ายปั๊บไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ ถ้าใครดูจบแล้วมีข้อสงสัย หรือว่าอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันก็ฝากข้อความไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ